สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกในวันนี้นะคะ อันนี้ตอนบ่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูน้ำหลังจากเมื่อคืน ฝนตก ฝนตก ตั้งแต่น่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองนะคะ มาจนสว่างแล้วก็มาต่อกลางวันอีก ผลก็คือเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้แหละ อันนี้คือนาพ่อแบมนะคะ น้ำท่วมอยู่นี่คือนาพ่อแบมแม่แบม ติดกันก็คือนาช่างวา แย่แล้วนะคะ นาพ่อแบมถูกน้ำท่วมซะแล้ว ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าท่อนี้ก็คือตรงนาพ่อแบมนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นาพ่อแบมติดกันก็คือนาช่างวา นี่ค่ะ น้ำท่วม น้ำท่วมนาหลวง แต่ยังยังไม่ถึงกับท่วม ท่วมจัดท่วมเยอะนะคะ อันนี้คือแดดแล้วนะคะ ตอนนี้มีแดดแล้ว แสงแดดออกแล้วนะคะ น่าจะประมาณตอนเย็นๆนะคะ สี่ห้าโมงเย็นก็น่าจะ ลงแล้วล่ะค่ะน้ำ ถ้าฝนตกไม่ต่อเนื่องนะคะ ก็ไม่ท่วมนานหรอก แต่ถ้าตกซ้ำมาอีกนี่ ปีเมื่อไม่กี่ปีมาเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะ คือน้ำจะประมาณนี้ละค่ะ แล้วตอนบ่ายๆก็มีแดดออกเราก็ดีใจนะ คิดว่าน่าจะไม่มีแล้ว เพราะตอนกลางคืนนะคะ ตกซ้ำมาอีก ตกซ้ำมาอีกก็เลยท่วมมาถึงนี่เลยนะคะ ท่วมมาถึงริมถนนหลายปีแล้วล่ะค่ะ ที่ที่ท่วมหนักจนมาถึงริมถนน ต่อมาก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าท่วมเยอะอยู่นะคะ ตกหนักนะคะ เมื่อกลางคืนแล้วก็ตอนเช้า ตอนเช้าอีก แล้วเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็เหมือนตก ปล่อยๆลินๆทั้งวัน อ่ะ ตรงนี้นาพ่อแบมนะคะ นี่นาพ่อแบมแย่แล้ว น้ำท่วม น้ำท่วมข้าวพ่อแบม แต่เวลาน้ำลดนะคะ ข้าวจะงามนะ น้ำเอาฝุ่นเอาอะไรมานะคะน้ำเอาฝุ่น เดี๋ยวจะกลับไปเอาสะดุ้ง เอาสะดุ้งมาตึก <coughs> ทำคลิปก่อน ติดกันก็เป็นนาช่างวานะคะ นาพ่อแบมมาถึงเนี่ยค่ะ มาถึงต้นมะเดื่อนี่แหละอันนี้คือภูป่าพางนะคะน้ำทั้งนั้นเลยแต่แดดแล้วล่ะค่ะ แดดอย่างนี้นี่ อ๋อ ไม่นานนะคะ ไม่นานน้ำก็ลดละ ที่นี่น้ำจะท่วมไม่นาน เราอยู่ที่สูง น้ำท่วมแค่ไม่กี่ ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าไม่ตกซ้ำมาอีก ถ้าตกซ้ำมาอีกก็ ปีก่อนโน้นนะคะ ที่แม่แหลมบอกว่าขึ้นมาริมถนนนี่ท่วมหมดเลยนะ ทุ่งนาเขียวๆนะคะ ท่วมหมดเลย แต่ท่วมอยู่วันเดียว ตอนเย็นๆก็ลดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าท่วมขนาดนั้นนี่คือฝนเขาจะหยุดตกนะ เหมือนจะรู้อะ เหมือนจะรู้ว่าเออท่วมแค่นี้พอ แล้วก็หยุดตก แล้วก็ลงนะคะ ข้าวส่วนมากนะคะ จะไม่ค่อยเสียหายถึงกับ ตายหรือว่าอะไรนะ จะ ท่วมวันเดียวสองวันนี้ข้าวจะไม่ค่อยเป็นอะไรค่ะพอหลังจากนั้นก็จะยิ่งงามนะข้าวนะเพราะว่าน้ำจะเอาฝุ่นเอาอะไรมานะคะเอาฝุ่นเอาปุ๋ยจาก นาคนอื่นลงมารวมอยู่เนี่ยค่ะรวมอยู่นาช่างวากับนาพ่อแบม นี่คือผลที่ได้รับจากน้ำลด นอกจากท่วมขังเป็นเวลาหลายวัน ข้าวถึงจะตาย โดยเฉพาะข้าวเตี้ยเนี่ยค่ะจะเป็นอะไรที่แข็งแรงไม่เหมือนข้าวกขหกนะ ข้าวเตี้ยนี่จะแข็งแรง ทนทนโรคนะคะ ต้นเขาจะแข็ง เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้น ฝั่งนี้เป็นเป็นห้วยบางทรายนะ น้ำคือเต็มเต็มตลิ่งเต็มฝั่งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้คือ ห้วยบางทรายนะคะ อยู่อีกด้านหนึ่งของทุ่งนา ก็เต็มนะคะจนล้นเข้ามาที่นา นี่ฝั่งนี้จะเป็นป่าไผ่แล้วก็ห้วยบางทราย ถ้าไม่มีป่าไผ่นี่น้ำนี่จะน่าจะมาเซาะถึงถึง ถึงถนนเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกลับกัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพากลับนะคะนี่จะขับช้าๆนะคะ น้ำท่วมทุ่งนาหลวงนะคะ ท่วมนาพ่อแบม ท่วมนาช่างวา คือนานาแม่แบมนะคะนาแม่แบมนี่จะเป็น ปากน้ำก็ว่าได้นะคะจะอยู่ลุ่ม อยู่ต่ำกว่าเพื่อนนะคะ แล้วก็มีมีท่อระบายที่ลงห้วยทรายแต่เวลา น้ำห้วยห้วยทรายนะคะ น้ำห้วยบางทรายเยอะก็จะดันท่อเข้ามาแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะน้ำจะเข้ามานะคะ น้ำจะเข้ามาจากห้วยทราย ตรงโน้นนะคะท่วมไปถึงตรงโน้นเลย เดี๋ยวกลับไปเอาสะดุ้ง มาตึกดีกว่ามาตึกสะดุ้งดีกว่าค่ะเพื่อได้ อ่ากับข้าวแรง นี่ค่ะนาแม่แบมจะมาถึงตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นนาช่างวา ตรงนี้เป็นนาผู้ช่วยแจ๊ด เหมือนน้ำกำลังจะดันเข้ามานะคะ ทางนี้ทางนี้จะไม่ท่วมนะ จะท่วมแค่ตรงนั้นนะคะตรงนั้นจะเป็นที่ลุ่ม ตรงนี้ก็จะสูงนิดนึง เนี่ยค่ะข้าวข้าวจะงามมาก วันนี้พาเลาะทุ่งนะคะพาดูน้ำท่วมยันข้าวเขียว เดี๋ยวลงคลิปก่อน เนี่ยค่ะก็ น้ำนี่จะ ดันขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะอันนี้คือห้วยสีฐาน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยว วันนี้จะขอทำบาปสักหนึ่งวันไม่รู้จะทำขึ้นหรือเปล่าจะมาตึกสะดุ้งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปตึกสะดุ้งสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ